สวัสดีครับ วันนี้นะครับ เพิ่งสั่ง ทุเรียนพันธุ์ใหม่นะครับ พันธุ์นี้แพงมากนะครับ เป็นทุเรียนพันธุ์ ยาวลิ้นจี่นะครับ เดี๋ยวมาชมด้วยกันนะครับ นี่นะครับ ผมสั่งมาจาก สวน ศักดิ์ศรีนะครับ คุณศักดิ์ศรีสง่าราศีนะครับ อันนี้ชื่อผมนะครับ นี่นะฮะ ผมสั่งยาวลิ้นจี่มาต้นหนึ่งนะครับ เอ้ยสองต้นนะครับ แล้วก็ สั่ง หมูซังคิง จากสวนคุณ สมศักดิ์ศรีนะครับ ยาวลิ้นจี่นี้ <laughs> เป็นของคุณแฮปปี้นะครับ แต่เป็นทีมงานเดียวกันนะครับ อ่า เปิดพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้จะถ่ายคลิป เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เผื่ออีกหน่อย ทุเรียนโต เราจะได้บอกที่มาที่ไปได้นะครับ ตอนนี้กำลังมาแรงนะครับ พันธุ์นี้ ยาวลิ้นจี่ เปิดพร้อมกันเลยนะครับ อ่า เรียบร้อย เนี่ยฮะ เปิดแล้ว สั่งมา สี่ต้นนะครับ โอ้โห ใหญ่มาก สวยงามครับ นี่นะฮะ ซื้อเป็นของขวัญ ปีใหม่พอมันเกิดนะฮะ อันนี้ของขวัญ วันเกิดผมนะครับ ใกล้วันเกิดผมละ วันนี้เป็นวันที่สามนะครับ ปุ๊บ เดี๋ยวให้ดูนะครับ สองต้นนี้ ไอ้ต้นนี้ใบนี้น่าจะเป็น หนามดำนะครับ หนามดำ เอ้ไม่ใช่พูดผิด ใบนี้น่าจะเป็น เออหนามดำถูกละ ส่วนอันนี้เป็น หมูสังคิงนะ เพราะว่าใบจะคว่ำๆอย่างนี้นะฮะ วิธีการดูนะครับ หนามดำใบจะเป็นอย่างนี้นะฮะ ส่วนสองต้นนี้ พิเศษเลยนะฮะ สองต้นนี้ ที่จริงต้นราคาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ แต่พอดีช่วงนี้เป็นช่วงโปรโมชั่นนะฮะ เดี๋ยวตั้งไว้ก่อน จะให้ดูชัดๆนะฮะ นี่นะฮะ ต้องมี ติ๊กเกอร์ของเจ้าของสวนครับ พร้อมลายเซ็นนะฮะ นี่นะฮะ ยาวลิ้นจี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่นะครับ ต้นนี้นี่พร้อมปลูกเลยนะฮะ สองต้นนะครับ สองต้นนี้นี่ อนาคต พ่อแม่พันธุ์นะครับ ปีที่แล้ว กิโลละ สองพันห้าร้อย นะครับ ลูกหนึ่งนะฮะ ลูกหนึ่งมีประมาณ สี่ห้า กิโล ก็ลูกละประมาณหมื่นนะฮะ นี่นะครับ ยาวลิ้นจี่ นี่นะครับ ทุเรียนพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะครับ จะมีโลโก้อย่างนี้ติดนะฮะ สวยครับ สวย สองต้น อ่า ยอดเริ่มเดินแล้วนะฮะ เดี๋ยว วัน วันเสาร์นี้นะฮะ วันอาทิตย์นี้นะครับ จะเอาไปปลูกแล้วนะฮะ ยาวลิ้นจี่ ฝากติดตามด้วยนะครับ นี่นะฮะ ก้านยาว อันนี้จาก อันนี้คือของแท้แน่นอนนะครับ สี่ต้นนี้นะฮะ ส่วนต้นอื่นนี้ซื้อจาก จากสวนที่ อืม ไม่ค่อยมั่นใจนะครับ เรื่องคุณภาพเท่าไหร่นะฮะ แต่ราคาถูกนะครับ ส่วนสี่ต้นนี้ของแท้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ คิดว่านะครับ เพราะว่า ดูจากลูกค้ารีวิวน่าจะของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้เป็นหนามดำ อันนี้เป็นหมูสังคิงนะฮะ ใบ ใบสองอันนี้ต่างกันเลยนะครับ นี่นะฮะ ยาวลิ้นจี่ไม่เคยเห็นนะครับ ใบใหญ่มาก ใบเท่าฝ่ามือนะฮะ โอเค ฝากติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบาย